สวัสดีค่ะ ชื่อออนวราภูริเดชค่ะ ตอนนี้เป็น Founder and Managing Director ที่ Social Enterprise Sansotrees SE จำกัดค่ะ ทางสวนป่าของเราก็มี Product อย่างเช่น ไข่ออร์แกนิก ผักออร์แกนิก เมลอน แล้วก็ไอศครีมศรีเทพค่ะ ความเป็นมาของ Sansotree อะค่ะที่จริงแล้วเราเริ่มต้นเป็นสวนป่า แล้วก็เป็นหน่วยงานที่เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับทางอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ แล้วก็ในพื้นที่ของศรีเทพด้วยค่ะหลังจากการทำงานได้ประมาณ 1-2 ปี เราก็เริ่มเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาชุมชน การทำงานของทางบริษัท แล้วก็การมี sustainable income ของตัวเราเองค่ะ เราเลยได้สร้าง product line ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าไข่หรือว่าไอติมค่ะ แรงบันดาลใจของ Sansotree อะค่ะที่จริงแล้วมาจากเรื่องของการที่เราให้ความสำคัญกับการทำงานของสังคม แล้วก็เรื่องของ environmental conservation ค่ะ ว่าทำยังไงเราจะสามารถเพิ่มพื้นที่สีเขียวได้ โดยที่เราไม่กระทบการเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ค่ะ ในเชิงเกษตรอะค่ะเราก็พบกับปัญหาหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำหรือว่าที่ดิน แต่ว่าปัญหาหลักคือเรื่องของราคาค่ะภายใต้บริษัทเราก็พยายามใช้การเกษตรอินทรีย์เพื่อเพิ่มมูลค่าของ Product ของเรามากขึ้นนะคะพร้อมกับการทำงานกับ DIPROM Center 2 เพื่อเข้ามาช่วยกันทำเรื่องของ Marketing และการตลาดให้กับ Sansotree ค่ะ ในตอนแรกอะค่ะเราก็มีปัญหาในเรื่องของการเข้าถึงกับ customer basis ของเราอะค่ะ DIPROM Center 2 เนี่ยก็ได้ติดต่อมาหาสวนป่าเราโดยตรงค่ะ เพื่อจะให้ความช่วยเหลือของการดีไซน์แล้วก็การ repackage product ของเราค่ะ ที่จริงทาง DIPROM Center 2 เนี่ยค่ะก็มีการเข้ารับบริการได้ในหลาย ๆ ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ walk in โดยตรง หรือว่าการติดต่อทางออนไลน์ค่ะ แต่ว่าทางของหน่วยงานเราเอง DIPROM Center 2 ได้ติดต่อของมาหาเราโดยตรงค่ะ หลังจากที่เราทำงานกับ DIPROM Center 2 นะคะ Product ของเราก็ดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น แล้วก็สื่อกับ customer basis เราได้มากขึ้นค่ะ branding ของเราก็ดีขึ้น เราจึงได้ทำการขนส่ง Product ของเราไปขายในกรุงเทพได้ แล้วก็ได้เพิ่มมูลค่าของ Product ของเราด้วยค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ของ DIPROM Center ก็มีความเอาใจใส่กับการทำงานมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลเรื่อง Product การเข้าใจสินค้าเรา หรือว่าการคุยกับพนักงานในหลาย ๆ ด้านของ Sansotree นะคะ เราก็รู้สึกว่าทุก ๆ อย่างที่ DIPROM Center ทำเนี่ยเป็น a direct reflection ของ core value ของบริษัทเราเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ร่วมทำงานกับ DIPROM Center 2อะค่ะ เราก็สามารถ up value เราได้มากขึ้นถึง 120%เลยค่ะ ในมูลค่าที่เพิ่มขึ้นเนี่ย เราก็สามารถให้คืนกับชุมชนได้มากขึ้น แล้วก็สามารถ fulfill duty ของเราที่เป็น social enterprise ได้ค่ะ ค่ะอยากเชิญชวนบริษัทไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่เนี่ยค่ะเปิดโอกาสกับการทำการตลาดในโลกยุคใหม่นะคะ โดยการใช้ resource ที่ได้จาก DIPROM Center 2 เนี่ยเป็นก้าวแรกในการเข้าไปสู่การตลาดแบบใหม่ค่ะ อยากฝากให้ทุกๆ คนเปิดโอกาสกับ Product ของ Sansotrees นะคะ Core Value ของเราก็คือในเรื่องของการที่จะให้ Product ทุกอย่างของเราออร์แกนิกปลอดสารพิษ แล้วก็ดีต่อสุขภาพค่ะ ผลรายได้หลาย ๆ อย่างของเราจะกลับไปสู่การพัฒนาสังคม แล้วก็การเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับเพชรบูรณ์ศรีเทพด้วยค่ะ คิดถึงธุรกิจคิดถึงดีพร้อม